สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ มื้อนี้แม่น้องพระนาดามาตามน้าจอย อันนี้เป็นเลขของแม่น้าจอยเด้อพี่น้องเลขแม่น้าจอยเพิ่นไปวัดป่าพี่น้องแล้วเพิ่นไปวัดป่าแล้วเพิ่นก็ไปจุดธูปพี่น้องงวดที่แล้วก็เข้าเพิ่นว่างวดนี้ก็เลยขอเอาลงช่องเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ก็เฮาก็ไปรับชมรับฟังกันเลยพี่น้องว่าเพิ่นได้เลขตัวใด จุดธูปเพิ่นได้เลข3ตัวหางเดียวพี่น้อง ก็ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องหน่อยนะแม่น้องณดากำลังมาแต่บ้านแม่นนทิยาเด้อพี่น้องเด้อดีเด้อทางเมืองนี่ ทางกลับบ้านเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อนี่เนี่ยพี่น้องผู้ใดอยากเห็นที่ว่าแม่น้องดาเจออันพอที่เพิ่นบอกอันเลข ที่เพิ่นล้นล่มนะพี่น้องที่เพิ่นบอกเลข56นะแล้วก็ล่าสุดเพิ่นมาบอกแม่น้องดาว่า81นะพี่น้องนี่แม่น้องดาเจอเพิ่นอยู่นี่เด้อพี่น้องนี่มันจะเป็นทางสามแยกพี่น้องนี่ใกล้ๆฮอดแล้วนี่ ทางนั้นมันจะเป็นป่าอ้อยไหมคุณนะ โอ้ต้นเขาพี่น้อง มันมีแต่ป่าเขาพี่น้องแบบมีแต่ป่าเขาแบบนี้ นี่มันมีแต่ป่าเขาแบบนี้ มันจะดังเอ็ดเอ็ดเด้อพี่น้องรถมันหลังคามันบ่เนี่ย นี่แม่น้องดาเจอเพิ่นอยู่นี่พี่น้อง นี่จ้ะ นี่แม่น้องดาเจอเพิ่นอยู่นี่เด้อพี่น้องนี่ นี่เจอพ่อเพิ่นอยู่นี่จ้ะนี่พ่อเพิ่นยืนอยู่นี่นี่พี่นี่นี่พ่อเพิ่นยืนอยู่นี่แม่จ้ะนี่ นี่ยืนแล้วเพิ่นเอาได้เหล้ากับแม่น้องดาเพิ่นก็ย่างไปพูนพี่น้องพุ่นน่ะเป็นย่างเขาไปได้ปลาอ้อยพุ่นแหละพุ่นย่างไปพูนพุ่นแหละนี่ นั่นตรงนี้มันเป็นทางสามแยกเลยพี่น้อง อันแยกนี้เนี่ยแยกทางนี้แม่น้องดาสิกลับบ้าน แยกนี้ไปอันแม่น้องดาก็บ่เคยไปจักเถื่อแยกนี่จ้ะ แต่ว่าแยกตรงนี้สิไปบ้านที่ไปประจำไหมจ้ะ ที่ไปอันนี้แยกนี้สิไปบ้านแม่นนทิยา แยกนี้แม่น้องดาบ่เคยไปนี่แยกนี่จะคิดไปฮอดไซเด้อพี่น้องบ่เคยไปจักเถื่อนี่สิพ่อเพิ่นอยู่นี่พี่น้องสามแยกนี่ ทางนี้คือทางไปบ้านเด้อพี่น้องนี่ ทางไปบ้านเด้อนี่ ทางกลับบ้านเวลาแม่น้องดากลับมาแต่ถ่ายคลิปก็ประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ แหละนี่ทางบ้านทางที่พอเพิ่นไป นี่ทางที่แม่น้องดากลับเด้อจ้ะนี่ ทางที่กลับบ้านแต่จะเสียงดังไงเด้อเอ็ดอัดเอ็ดอัดรถก็บ่ค่อยดีหรอกพี่น้องเอ้ย มันหนักหลังคาพี่น้องมันก็เลยได้เสียงดังเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเย็นๆ 3-4 โมงแลงเลยพี่น้องซ้ำนี่เนี่ย มันก็บ่เป็นตาย้านดอกพี่น้องว่ามันก็มีรถแล่นเรื่อยๆอยู่จ้ะมันก็มีรถมอเตอร์ไซค์มันยังแล่นมาเรื่อยๆอยู่ นี่จ้ะก็พอไปพอมาอยู่นี่ นี่ คลิปนี้สิมีเลขของอัน แม่น้าจอยเด้อพี่น้องแม่น้าจอยเพิ่นไปวัดป่า เลขวัดป่าเพิ่นเข้าทุกงวดพี่น้องเพิ่นงวดนี้เพิ่นเขาเลยขอเอาลงพี่น้องก็เลยขอเพิ่นขออนุญาตเพิ่นเขาเอาลงช่องเด้อพี่น้องเด้อเลขเพิ่นจุดธูปได้3ตัวตรงๆพี่น้องเอ้ย ได้3ตัวนี่พี่น้องรถมันก็มีมาเรื่อยว่าคำประมาณ 3-4 โมงสิมันก็จะมีรถแล่นพี่น้องเนี่ย มันก็บ่เป็นตาย้านเด้อว่าผู้ใดว่าเป็นห่วงโอ้ยห่วงแม่น้องณดาเด้ว่า ไปแล้วอัน มันเป็นตาย้านจังซี่บ่เด้อพี่น้องค่ะมาแรงๆมายามแลงสิก็พอมาอยู่มันก็มีรถแล่นอยู่พี่น้องก็จะมีรถแล่นเรื่อยๆอยู่ ค่ะมาช่วงบ่มีคนก็เงียบแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> แต่มันก็บ่เป็นตาย้านดอกพี่น้องเนี่ย ก็มีป่าอ้อยป่าเขา พี่น้องเด้อเนี่ย ไปเรื่อยๆเด้อ คลิปนี้ก็สิมีแต่เลขแม่น้าจอยเพิ่นไปวัดพี่น้องเป็นวัดป่าเลขวัดป่าเพิ่นจุดธูปพี่น้องงวดที่แล้วก็เข้าพี่น้องเอ้ย โอ้ยเสียงรถข่อยก็ดังแอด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 พี่น้องเอ้ย มันจะปลาเขาปลาน้ำนี่นะกับมีแต่คนถามเนาะแม่น้องณดาถ่ายให้เบิ่งแน่บ่ได้เจอพ่อเพิ่นพูนเด้อพี่น้องผู้ เจอพ่อเพิ่นอยู่พูนทางพุ่นพุ่นนะมันเป็นทางสามแยกพี่น้องเจอเพิ่นอยู่ทางสามแยกพอดีเลย เจอเพิ่นแล้วเพิ่นก็ย่างไว้ทางป่าอ้อยพุ่นละพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้เหล้าแล้วเพิ่นก็ย่างเข้าป่าอ้อยพุ่นละ ก็สิเป็นคนกินเหล้าคนกินหยังแหละพี่น้องคนมาไห้มาหน้าล่ะเพิ่นก็อาจจะอยากกินเหล้ากินหยังไหมพี่น้องเอ้ยคนนี่แหละ บ่แม่นอย่างอื่นหรอกพี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นอยากมาแต่ว่าเพิ่น อยากกินเหล้าเพิ่นว่ามาให้เลขให้เบอร์นะพี่น้องนี่นะเขาไม่ได้อันงามพี่น้องเขาก็ได้ แน่เขาพี่น้องเอ้ยงามคักงามแน่มาเนี่ยบรรยากาศยามแลงพี่น้องมันก็มีรถแล่นสวนไปสวนมา คำว่าแม่พี่ป้าน้าอาที่เป็นห่วงแม่น้องดาขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อแต่ว่ามันก็บ่แม่นว่าสิเปลี่ยวหยังหรอกพี่น้อง รถมันก็แล่นเรื่อยๆใช่ไหมพี่น้องมันก็นี่มาเรื่อยๆสิ แต่ว่าค่ำๆประมาณ6 โมงสิแม่น้องดาก็สิบ่แล่นทางนี้เด้อพี่น้อง ก็สิไปแล่นทางถนนใหญ่ แต่ถ้าประมาณ4 โมงหรือ3 โมงครึ่ง4 โมง5 โมงนี่ แม่น้องดาก็สิมาแบบนี้แหละพี่น้องนี่ก็สิมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งน้ำนี่จ้ะ เนี่ย มีแต่ปลาเขาเด้อพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาเขาเด้อ คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องมีแต่เลข ของแม่น้าจอย ไปวัดป่าเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นจุดธูปได้เลข3ตัวพี่น้อง ว่ามีตัวใดเขาก็ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะก่อนจะไป
ถามน้าจอย แม่เจ้าไปนอนวัดคือเก่าบ่ช่วง
จ้า
ไปตั้ง อีกแค่
ตกเลย
อาทิตย์เดียวก็ออกพรรษาแล้วเนาะ
แม่ตกหนูเคยตกไป
แม่น
หนูเคย
ไปนอนวัดคือเก่า
เพิ่นไปนอนวัด
แล้วเพิ่นได้เลขมาบ่งวดนี้
เขาเจ้าปั้นอุโป ได้วัด14วัดแล้วก็41นาทีพร้อม
14 วัด41 นาที
อืม
อันเขาเจ้าปั้นอุโปได้ 41นาที มา14วัด บัดนี้เลยว่าเอ้าคือตรงกันคักแท้ยาย เลยว่าจั่งซี้น่ะ
อืม14 วัด
เพิ่นปั้นอุปุเพิ่นสวดมนต์ได้41นาที
อืม
อืม ครับ
ก็ตรงกันเนาะ
แม่น อันไหน ไม่มีไม่ได้เอามา
อาจารย์แท่นนี่บางมื้อก็เว้าลาวบางมื้อก็เว้าไทยเนาะ
พ่อกระเทินนี่นะก็ว่านี่แหละเคยไทยเคยลาวเป็นจังซี่แหละ เคยลาว
เอาบ่มีนั่นเบิ่ง
<laughs> ฝึกไว้ลูกฝึกไว้เคยลาวไปอยู่ลาวแล้วก็เว้าลาว
บ่มีนั่น
โอ้แม่จอยหาให้หลานเนี่ย
บ่มีนั่นบ่ได้เอามา
เออ เพิ่นยังได้ยังลูกเคยก่อน
อยู่ไสนั่นบ่มีนั่น
โอ้ยลูกเคยเอ้ย
เอาเพิ่นเบิ่งโทรศัพท์เป็นอยู่บ่
บ่มีเลยนั่น
กูไปเบิ่ง
นั่นไปพุ่นไปพุ่นไปหาแม่กวงพุ่น
ของยาบ่ลูกไปเบิ่งของยาบ่ไปเร็วบ่โอ้ยเนาะเลือกได้เนาะ
บ่เอา
เอาของยาดูเบิ่งลูกเร็ว
เนาะเพิ่นได้เห็นอันนี้บ่แม่จอยแม่เจ้าได้เลขมาบ่
ได้มาเขาเจ้าจุดธูป
จุดธูปนี่อันที่ว่าเคยเข้าประจำแม่นบ่
แม่นคือเขาประจำค่ะ
อืมเพิ่นจุดแต่มื้อใด
เพิ่นจุดมื้อวันศีล เขาเจ้าสิกฐินเขาเจ้าสิออกกฐินอีกแล้ววันที่10ออกพรรษาปึ๊บมันสิเป็นกฐินเขาเจ้าเลยแหม
อื
อยู่วัด
ม
อัน อยู่วัดป่าบัดนี้เขาเจ้าเลยจุดวันศีลเขาเจ้าได้ทุกงวดแหม บัดนี้เขาเจ้าเลยจุดได้558
อืม558 คนที่เพิ่นถือหลายๆนั่นบ่
แม่น แม่นจ้ะเขาเจ้าจุดได้558
อืมคือตัดง่ายแท้บัดนี้ก็ตัดได้แต่ 58กับ55เนาะ
เป็นไงตัว
อืม เพิ่นบ่ซื้อหลายล่ะติ แต่วันศีลพู้น
แม่ตะวันศิลป์
มันสิซื้อได้เด็กๆบ่ดัง
บ่ดัง
จ้ะ
อันนี้เขาเอิ้นว่าเลขธูปวัดป่าแม่นบ่
อืม
แม่นค่ะเลขธูปวัดป่าเพิ่นได้ซุงวด
อันมันจะมีงวดหนึ่งที่เพิ่นจุดมันเข้าทั้งบนทั้งล่าง
แม่นค่ะเขาเทิงบนเทิงล่าง
ถ้าค่อย งวดนั้นมันเป็นมันออกหยังน้อ
64คือ46นี่ล่ะ มันยี่หลุนถึกน่ะ
เออ
มันนั่นมันเป็น146ว่ะ
แม่นค่ะ
มันเลยออกอัน146อัน141อะน่ะ
แม่น
งวดนั้นน่ะคือเลขธูปอันนี้แม่นบ่
แม่นค่ะเขาเจ้าจุด
เลขธูปวัดป่า
เอาอันนี้เลย
อืม
ของแม่กงมันบ่มีเน็ต
อันนี้อยู่วัดป่าเด้อพี่น้อง
ก็เลยว่าหาเที่ย FC ถือก็อันสิได้ร่วมทำบุญกับเพิ่นนั่นแหล้วเขาเจ้าเพิ่นสิออก
อืมออกกฐิน
เพิ่นสิเป็นกฐิน
เพิ่นเป็นบุญกฐินแม่นบ่อืม
แม่น
คือว่ามันออกมาซะมันออก17เนาะ17ต่อมากับเพชรกฐินเลย
อืม
อืม
ต่อมาเพิ่นก็สิเป็นกฐินเลยคือกัน
จ้ะ โอ้ลูกเคยค่อย
บ่มื้อนี้แม่บ่ได้เอามา
เพิ่นอิหยังก่อนคือ14ที่แรกจะว่า
มา14วัดแล้วก็ อันเพิ่นสวดมนต์ได้41นาที
อืม แต่ว่าเลขธูปที่เพิ่นขอนี่ได้558
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เข้าทุกงวดเลขธูปของเพิ่นแต่ว่าเราต้องซื้อให้เป็นตัดให้55กับ58นะคะ
จ้า
บางงวดเข้าทั้งบนทั้งล่าง เลขธูปอยู่วัดป่า
นั่น
อาจารย์แท่นเป็นหยังวะอาจารย์แท่นอารมณ์บ่ดีติ
แทน แทนอยากได้เล่นโทรศัพท์ลูกเคยอยากเล่นโทรศัพท์
โอ้ยอยากได้โทรศัพท์นี่ง่วนก็เป็นบัดนี้ เดี๋ยวเลขเข้างวดนี้ก่อน FC สิซื้อมาให้ดอก
ให้ FC เอามาให้ไหมลูก
มันอยากได้โทรศัพท์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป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 